เป็นยังไงกันบ้างเด็กผีฮะหลังจากทัพปีศาจแดง manchesterunited โดนท็อตแนมฮอสเปอร์อัดคาโอแทฟฟอร์ดไป 3-0 เนี่ยชีวิตลำบากขนาดไหนโดนล้อกันเยอะหรือเปล่าแต่อย่าเพิ่งเป็นอะไรไปก่อนนะเพราะว่าในค่ำคืนนี้เกมยูโรปาลีกแมนยูยังต้องไปเยือนปอร์โต้ที่โปรตุเกสก็ไม่รู้เหมือนกันว่าชีวิตเราจะเศร้ากันต่อเนื่องหรือเปล่าแต่ล่าสุดก่อนเกมเอริค เทนฮากให้สัมภาษณ์แบบแปลกๆอีกแล้วให้สัมภาษณ์แบบที่ มั่นหน้ามั่นโหนกอีกแล้วเขาพูดว่าอะไรบ้างไปดูกันก็ล่าสุดเอริค เทนฮากออกมาพูดแสดงความมั่นใจว่าเขาจะสามารถพาทีมพลิกสถานการณ์กลับมาและประสบความสำเร็จได้ซึ่งเทนฮากบอกว่าเราจะประสบความสำเร็จในฤดูกาลนี้อย่างแน่นอนมันไม่ใช่เรื่องที่ผมต้องวิตกกังวลเราสามารถแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้เราทำข้อตกลงนี้ไว้และเราทุกคนต่างเห็นตรงกันหมดในช่วงซัมเมอร์ทั้งเจ้าของทีมและบอร์ดบริหารเรารู้ว่ากลยุทธ์คือการดึงผู้เล่นดาวรุ่งเข้ามาในช่วงของการเปลี่ยนผ่านพวกเขายังรู้ด้วยว่าในเดือนพฤษภาคมตลอด 6 ฤดูกาลที่ผ่านมาผมมักจะมีถ้วยรางวัลติดไม้ติดมืออยู่เสมอและนั่นคือสิ่งที่เราคาดหวังเอาไว้เป็นไงมั่นใจสุดๆเทนฮากยังบอกอีกว่าทีมจำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลงทางเลือกของเราคือการดึงนักเตะอายุน้อยเข้ามาและต้องใช้เวลาในการปรับทุกอย่างให้ลงตัวซึ่งผมคิดว่าเราพิสูจน์ให้เห็นไปแล้วใน 2 ปีที่ผ่านมาว่าเราสามารถทำสำเร็จได้ผมพิสูจน์ให้เห็นในเส้นทางอาชีพของผมมาแล้วว่าผมสามารถพาทีมคว้าแชมป์ได้เสมอในช่วง 6 ปีหลังสุดผมคว้ามาแล้ว 8 แชมป์ ง่าย8 แชมป์เลยนะ ถ้วยรางวัลในเต็มไม้เต็มมือเลย แต่วิธีการเล่นเนี่ยมึงยังไม่เห็นเลยยังไม่มีเลยงงซึ่งเด็กผีที่ฟังการให้สัมภาษณ์ของเอริค เทนฮากแล้วอาจจะรู้สึกขัดใจเล็กน้อยแต่ถ้ามองกันในเรื่องของการทำงานเนี่ยเอริค เทนฮากพูดแบบนี้ก็ถูกต้องแล้วนะคุณเป็นกุนซืออยู่ต่อหน้าสื่อคุณจะไปทำตัวหย่องไม่ได้จะไปทำตัวลีบตัวเล็กไปแบบยอมรับทั้งหมดเลยโอ้ช่วงนี้โอ้แมนยูไม่ดีเลยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคืนนี้เจอปอร์โต้จะสู้ได้หรือเปล่าคงไม่มีผู้จัดการทีมพูดแบบนั้นแน่ๆเพราะว่าคำพูดเนี่ยมันส่งผลต่อนักเตะด้วยเพราะฉะนั้นก็ต้องเรียกความมั่นใจพูดปลุกใจนักเตะกันสักเล็กน้อยแต่พอดีไอ้บทสัมภาษณ์แบบนี้ในช่วงเวลาแบบนี้ที่แมนยูเนี่ยฟอร์มไม่อยู่กับร่องกับรอยวิธีการเล่นก็ไม่ได้เรื่องผลการแข่งขันก็ไม่ได้เรื่องพอพูดออกไปแบบนี้แล้วมันก็ดูแบบเอาง่ายๆคือดูมั่นหน้ามั่นโหนกไปซะหน่อยเพราะว่าความเป็นจริงผลงานในสนามมันตรงกับข้ามกับสิ่งที่เอริค เทนฮากพูดนะเนาะแล้วเด็กผีก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างวันนี้นะ ตีสองเจอปอร์โต้จะกลับมาได้ไหมหรือว่าเราจะเศร้ากันต่อจบจากปอร์โต้อย่าลืมนะเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันอาทิตย์ที่ 6 ตุลาคมเจอทีมฟอร์มแรงอย่างแอสตันวิลล่า ล่าสุดเมื่อคืนวิลล่าในแชมเปี้ยนลีกเอาชนะบาเยิร์นมิวนิกได้นะ โอ้โห ช่วงนี้แบบความมั่นใจกำลังมาเลย ถ้าหากว่าคืนนี้แมนยูไม่สามารถเรียกความมั่นใจกลับมาได้ แล้ววันอาทิตย์ต้องไปเจอกับวิลล่าที่ความมั่นใจเนี่ยกำลังมาเต็มๆ ไม่อยากจะนึกสภาพเลยว่ะ แล้วก็ก่อนพักเบรกทีมชาติ ถ้าแพ้ 2 นัดแบบนี้โดนล้อกันยาวๆ แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าช่วงพักเบรกทีมชาติเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า เพราะฉะนั้น 2 นัดเนี่ยเป็นตัวตัดสินอนาคตของเอริก เทนฮากเหมือนกันนะอ่ะเด็กผีคิดเห็นยังไงกับคำพูดของเอริก เทนฮากแล้วก็คงต้องถามย้ำคำเดิมเนาะว่ากับเอริก เทนฮากเนี่ยเซฟหรือไม่เซฟและคิดว่าช่วงพักเบรกทีมชาติเอริก เทนฮากจะยังได้คุมนักเตะซ้อมอยู่หรือเปล่าก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยใต้คลิปได้เลยนะดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามให้พี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วยนะครับ